ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ท้ายยามเช้าครับนี่ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วบ่มีฝนเลยอาจจะมาอยู่ดอกเมือดอยู่ครับ ท้ายบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง นี่เบิ่งเลยครับ ท้ายเหรียญไปพี่น้อง ว่าสิไปเหรียญตลาดอยู่แล้วมันไปบ่ได้ครับฝนตก ตลาดก็เละครับ บ่ไป นี่เบิ่งเลยครับงามๆครับ เค เอฟ หกแปดครับหนาปึ๊กครับแข้งขาใหญ่ ได้เนี่ยได้หนังครับหกเจ็ดเดือนครับพี่น้อง ใส่เมางามไผ่แดงจ้ายไว้เลยครับปุ่นเบิ่งเลยหูดำจิ้มดำได้เครื่องดำเครื่องโบดนะครับ ความสูง ร้อยยี่สิบห้าบวกลบแล้วครับนี่ ว่ามันหน่อยดีครับมันได้เยอะเห็นยัง เปิดแยกให้เด้อพี่น้องกันบ่เอาเป็นคู่ นี่งามๆครับพี่น้อง หมื่นสามพันห้าร้อยครับนี่ไอเป็นแม่บอกแม่พันแม่ขายได้ พูดแม่ครับ กันเอาเป็นแม่ลูกนี่สองหมื่นหกพันนะครับ แม่ลูกสองหมื่นหกพัน กันเอาแต่แม่นี่ครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยครับนี่ งัวลูกแรกครับเอาไปเลี้ยงไปขุนไปใส่ลูกเอาไหมครับ ลูกกินนมซื้อพ่อลูกมันหนามันเย่หรอครับมันให้ลูกดีให้น้ำนมดี ต้นสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาทกขาถอนรับประกันหมดลูกครับสิบห้ามือครับ ครับเครื่องดำเปื่อยๆแล้วพี่น้องมือหางก็ เลยเขาเข้าลงมาพี่ละครับรอเล็บหน่อยพี่ละเครื่องดำครับ นี่ครับได้รับเงี้ยรับยาวดีความสูง ร้อยสี่สิบบวกลบครับ นี่ครับ ออกคอกมากินหญ้าครับ พอที่ไปอยู่ละมื้อนี้มันฝนตกก็เช้ามาตื่นขึ้นมาตีสี่น้ำลงบอกงี้เมื่อเต็มครับ แล้วก็ไปถลอดข้ามครับ ไปก็ลำบากเละตลาดก็เด้อ นี่ น้องลูกสาวพริกแดงครับสามเดือนสองเดือนสามเดือนครับนี่กำลังเป็นตาหักตาสั่ง หาวดองดองดีดีครับพี่น้อง ไทยเรียนไปนะครับเมื่อวานก็ไทยมาเฝ้ารอสิคำทั้งฝนตกครับ นี่น่ารักดีแล้วครับพี่น้องมึง เฮ้ย งามครับพี่น้อง แดงจนแสบตาแดงเข้มเม็ดบักขามครับ งามหนังกำลังแตกนี่ครับมีควันอยู่หม่องหนังครับ จับให้บายครับพี่น้องหัวหูดีครับหูทั้งเมียทั้งลูก ใจน้ำรางเบือเรื่องกำลังย้อนนี่รอนมนี่กำลังย้อนครับนี่ ครับงามครับพี่น้อง เครื่องดำครับ ขนาดน้อยๆกำลังแตกครับ นี่ เบิ่งเลยครับ ให้บรรยากาศธรรมชาติด้วยพี่น้องก็ใส่เสียงสด เห็นบรรยากาศครับ แม่นี่ความสูงร้อยสามสิบบวกลบด้วยครับ ลูกสองลูกสามครับให้เครื่องดำเครื่องบดครับ สีเหลืองเม็ดข้าวเปียกสีหน้านวลครับนี่ ปากง่ายๆกินหญ้าดีทองสร้างอ้างเลยครับนี่ใจว่าเป็นครับนี่ง่วงเบิ่งเลยครับ ให้ลูกดีครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง ลดราคาพี่น้องเนี่ยเอาราคาขายเลยเด้อครับ ความทรงเหรอครับ ไม่ได้ไปเอาค่าน้ำมันอีกยาก หมื่นหกพันเก้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูกงามๆครับ นี่เอาไปเลี้ยงครับ หม้อดูกหมู ทองสร้างอ่างเลือกเจ้าเป็นหางพัวหางนี่ลามเลยครับ บ่ได้ว่าเสียค่ารถเองบ่ได้ว่าครับ คือจบทีเดียวละครับ เบ็ดเสร็จเลย หมื่นหกเก้าร้อยเด้อครับ นี่เรียบร้อยครับ สบายสบายครับลูกครับลูกสาว งามๆ ไปคิดค่ารถเองฮะไปส่งหนองคายจังหวัดเลยได้สามสี่ร้อยโลของก็สิเป็น ราคารถก็เป็นหมื่นแล้วตัวครับ ตายตรงเจ้าผู้เสือครับฮะพอมีเงินครับนี่เอาสิครับเบ็ดเสร็จก็จบทีเดียวผมไม่ให้ เสียค่ารถดอกไม่ให้ออกค่ารถดอกครับไม่ได้เว้าถึงเลยเรื่องค่ารถค่าล่าครับ ผมแลนเองส่งเองจบเลยครับพี่น้อง ตัวเดียวกับแลนส่งนี่มักตัวใดเอารถผมจะแยกขายให้ ครับ ผมก็ว่าพ่อแยกได้แล้วล่ะมันใหญ่แล้ว ถ้าสามสี่เดือนเขาก็แยกหรอกแต่มันอยู่ตลาด เสียกผูกข้อลากขึ้นรถ อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนี่ แยกไว้บ่เกินสองสามมื้อครับพี่น้องยิ่งลืมเลย ต้องกระทำใจ ธรรมดาครับการค้าขายการซื้อขาย อดเอา เสียตนศาสตร์อยู่แล้วว่าว่าอยากแยกตัวใดก็ได้มันอดบ่ได้หรอกตั้งแต่ มันก็ต้องแยกล่ะกันไปตลาดปั๊บเนี่ยเขาถามแยกเลยทันทีเลยครับ แยกว่าแม่แยกบ่ลูกหรอกเขาถามหรอกครับนี่เป็นน้อยน้อยปันไดเขาก็อยากแยกนี่นี่มูหาซื้องัวหน่อยก็มีนี่ นี่ นี่เอาเลยนี่ นี่ขนาดซ้ำนี่เขาถามแยกถามเอานี่ครับ เนี่ย คือว่าอยู่ตลาดเนี่ยคือ ไม่มีการปานีปราศัยหรอกครับ ซื้ออย่างเดียวขายอย่างเดียวผู้ที่ซื้อก็ขายอะไรเสียกผูกข้อลากขึ้นรถอุ้มขึ้นรถบางเจ้าก็เลย ก็เป็นตะเลียตนอยู่หรอกแต่ว่ามันก็ไปตามนั้นแหละครับ กลไกตลาด ผู้ใดมักแบบใดเอาแบบนั้นนะครับนี่ครับ นั่นแหละ แม่ลูกนี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้องนี่ถ้าเห็นนะครับ กันแยกแม่ก็หมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกหมื่นสามพันห้าร้อยนี่โอ้ยผมว่าลูกมันสุดยอดนี่ แต่ผมมักงัวหน่อยไปเลี้ยงไว้ท้องครับเบื้องหน้ามันได้ครับ มันหนังดีหนังหนาดีครับมันหูดีซ้ำบ้านนี่แหละบ้านมันของแท้ครับ เบิ่งคน ย้อนอ่อนตวนเลยครับหนังหนาหูดีดิงัวหูดีนมใหญ่ๆครับแต่งัวงัวหน่อย นมใหญ่มันดีใหญ่เนี่ยเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเอ้ย หนังหนาซาใหญ่ครับ เคหกแปดเจ้าเนี่ยเจ้าหนังครับ ครับผม อ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ